คุณต้องรู้ไว้นะว่าตอนนี้โอกาสในเกมมันเยอะมาก ข้อมูลทั้งหมดนี้ผมแบ่งปันกับคุณได้ เรามาทำให้มันยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งขึ้นจะไม่ดีกว่าเหรอ หนุ่มน้อยสดใสเอ่ยปากอีกครั้ง เพียงแต่ตอนนี้น้ำเสียงของเขาดูร้อนรนขึ้นเล็กน้อย ผมรังเกียจความสกปรก เซียวเหยาเห็นหนุ่มน้อยสดใสถูกต้อนจนมุม น้ำเสียงดูแคลน ไม่สนใจข้อเสนอของหนุ่มน้อยสดใสเลยแม้แต่น้อย ร่วมมือกับหนูสกปรกพันนี้ ภาพลักษณ์หนุ่มหล่อของตัวเองจะไม่ต้องการแล้วหรือไง เดินทางในยุทธภพ ภาพลักษณ์สำคัญที่สุด ในมือพลิกออกมาชิ้นหนึ่ง หินผนึกที่สลักเส้นสีม่วงแดง บทขยี้ในดวงตาที่ตื่นตระหนกของหนุ่มน้อยสดใส วงแสงสีม่วงแดงพลันกระจายออก กักขังหนุ่มน้อยสดใสไว้ข้างใน จากนั้นก็เปิดอุปกรณ์สื่อสาร ส่งพิกัดที่ปักหมุดไว้ให้ซื่อเสิน โจรถูกจับแล้ว รีบมา ในตอนนี้ผมกำลังสังหารหมู่โจรตรงหน้าหลายคน ใช้ skill เดียว โจรตรงหน้าหลายคนก็กลายเป็นแสงสีขาวทันที แต่กลับไม่สามารถกลับไปที่บ่อน้ำพุได้ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วินาที ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งณที่เดิมด้วยใบหน้าซีดขาว ไม่นานโจรหลายคนก็ถูกฆ่าจน เหลือเพียงเลเวลหนึ่งที่น่าสงสาร การตายครั้งนี้กลายเป็นแสงสีขาวกลับไปที่บ่อน้ำพุโดยตรง ผมเหลือบมองข้อมูลที่เซียวเหยาส่งมา มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย ลุกขึ้นแล้วตรงไปยังตำแหน่งพิกัดทันที ส่วนโจรหลายคนที่กลับไปที่บ่อน้ำพุก็อยากจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา ถูกฆ่าจากเลเวลเก้าจนเหลือเลเวลหนึ่งอุปกรณ์อะไรก็ drop หมด คิดว่าจะต้องเริ่มฝึกใหม่ตั้งแต่ต้น บางคนถึงกับอยากตายเลยทีเดียว ทว่าพวกเขาทั้งหลายเพิ่งเดินออกจากบ่อน้ำพุ ก็เจอกับแสงดาบเงากระบี่พุ่งเข้ามา พวกเขายังไม่ทันได้ตั้งตัว ก็กลับไปที่บ่อน้ำพุอีกครั้ง สามกินใหญ่ได้จัดเตรียม ส่งคนมาดักรอที่ปากบ่อน้ำพุแล้ว ขอเพียงมีผู้เล่นโจเรเวลหนึ่งเดินออกมา ก็จะโดนรุมซ้อมส่งกลับไปทันที คิดจะออกจากบ่อน้ำพุงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้วันนี้พวกข้าจะล้างบางบ่อน้ำพุ ส่วนทำไมถึงฆ่าแต่ผู้เล่นโจเรเวลหนึ่งน่ะเหรอ ตอนนี้นอกจากสมาชิกของกิลโจรแล้ว ผู้เล่นคนไหนในหมู่บ้านมือใหม่หมายเลขเก้าที่เลเวลไม่ใช่เลเวลเจ็ดขึ้นไปบ้าง หนุ่มน้อยสดใสเพิ่งฟื้นคืนชีพณที่เดิม เลเวลลดลงเหลือเลเวลแปดแล้วยังไม่ทันได้เศร้าโศก ก็เห็นเซียวเหยาเจ้าคนทึ่มนั่น ถือดาบฟันเข้ามาอีกครั้ง ไม่เหลือช่องว่างให้ได้พักหายใจเลยแม้แต่น้อย หลังจากสังหารหนุ่มน้อยสดใสอีกครั้ง ผมก็มาถึงที่นี่ พอมาถึงก็เห็นฉางเวยกำลังสู้กับไหลฟู่ ไม่ใช่สิคือเซียวเหยากำลังฟันหนุ่มน้อยสดใส เมื่อเห็นผมมาถึงเซียวเหยาก็ถอยออกไปทันที ดาบยาวในมือควงเป็นดอกดาบอย่างหล่อเหลาแล้วเก็บเข้าฝัก พูดกับผมอย่างเย็นชาว่าอ่อนแอเกินไป สู้ไปก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ นายมาจัดการเถอะ หนุ่มน้อยสดใสได้ยินดังนั้นก็รู้สึกน้อยใจอย่างมาก อยู่ดีๆก็ถือดาบมาฟันฉันตั้งนาน แล้วตอนนี้มาบอกว่าสู้ไปก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ ฉันที่เป็นถึงหัวหน้ากีฬาโจรไม่ต้องรักษาหน้าเลยหรือไง ผมมองเซียวเหยาที่ทำหน้าเย็นชา แล้วก็มองหนุ่มน้อยสดใสที่ทำหน้าอัดอั้น แถมยังเหลือเลเวลแค่เจ็ดแอบหัวเราะ หนุ่มน้อยสดใสเห็นผมเดินเข้ามาสีหน้าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเพิ่งจะอ้าปากพูดอะไรบางอย่างปากยังไม่ทันได้เปิดลูกไฟห้าลูกก็พุ่งเข้าใส่หน้าโดยตรงวินาทีถัดมาหลอดเลือดก็ว่างเปล่าทันทีกลายเป็นแสงสีขาวเตรียมฟื้นคืนชีพแบบนี้สิถึงจะเร็วเซียวเหยามองหนุ่มน้อยสดใสที่ถูกฆ่าในพริบตาพยักหน้าอย่างพอใจหนุ่มน้อยสดใสฟื้นคืนชีพยังไม่ทันที่ผมจะลงมือก็เอ่ยปากขึ้นทันทีซื่อเสินนายคิดจะเป็นศัตรูกับกิละโจรของฉันงั้นเหรอนายคงไม่รู้สินะว่ากิละของเรามีพลังอำนาจแค่ไหนผู้เล่นเดี่ยวอย่างนายต่อให้เลเวลสูงแค่ไหน damage แรงแค่ไหนแล้วยังไงล่ะพูดไปพูดมาหนุ่มน้อยสดใสก็เงียบไปเกาหัวตัวเองเลเวลสูงดูเหมือนจะมีประโยชน์ damage แรงดูเหมือนก็มีประโยชน์เหมือนกันนักเวทตรงหน้านี้สามารถใช้พลังของตัวเองคนเดียวจัดการผู้สังเกตการราตรีแห่งศตวรรษกว่า สี่แสน คนแถมยังทำ damage สูงถึงหลักล้านความมั่นใจของตัวเองดูเหมือนจะพลันต่อหน้าคนคน นี้ดูช่างไร้ค่าและอ่อนแอเหลือเกินพูดจบแล้วเรือคทาเวทมนต์ของผมก็สว่างขึ้นอีกครั้งเผาหนุ่มน้อยสดใสอย่างต่อเนื่องไม่นานหนุ่มน้อยสดใสก็ถูกฆ่าจนเหลือเลเวลหนึ่งอุปกรณ์ drop เกลื่อนพื้นตายกลับไปที่บ่อน้ำพุชุดเซ็ตโจรสีม่วงระดับ B คุณสมบัติก็ไม่เลวเหรียญทองก็ drop ออกมาได้ด้วยเหรอเซิ่งถังหูจือเก็บรวบรวมของที่ได้มาพลางสงสัยส่วนเซียวเหยานั้นกลับเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยทำมุม สี่สิบห้า องศากับพระอาทิตย์ตกดินด้วยท่าทางที่คิดว่าตัวเองหล่อเหลาพูดกับผมเบาๆว่าหลังจากการอัปเดตเสร็จสิ้นผมจะจัดคนไปเฝ้าบ่อน้ำพุของพวกมันสามวันผมมองเซียวเหยาที่ยังคงขี้เก๊กเหมือนชาติที่แล้วก็ยิ้มออกมาเล็กน้อยเซียนกระบี่เซียวเหในชาติที่แล้วไม่ว่าจะปรากฏตัวเมื่อไหร่ก็มักจะเงยหน้า สี่สิบห้า องศาสู้แสงอาทิตย์เสมอไม่ว่าตอนนั้นแดดจะร้อนแรงแค่ไหนยังไงสักความดำเป็นแค่เรื่องชั่วคราวแต่ความหล่อเป็นเรื่องของทั้งชีวิตผมพลันทำหน้าเคร่งขรึมลองเชิงพูดกับเซียวเหยาที่กำลังพยายามกลั้นน้ำตาเพราะแสงแดดมันแยงตาเกินไปนายรู้สึกไหมว่าเกมนี้มันไม่ค่อยเหมือนเดิมเซียวเหยาหันกลับมาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งสีหน้าก็พลันเคร่งขรึมขึ้นมาทันทีรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกจริงๆตาผมเป็นประกายสมแล้วที่เป็นเซียนกระบี่เซียวเหในชาติที่แล้วสัญชาตญาณที่เฉียบแหลมนี้ช่างน่าชื่นชมอัตรา drop ต่ำเกินไปเลเวลขึ้นช้าเกินไปผมฟังเซียวเหยาพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมแต่คำพูดที่ออกมากลับดูปัญญาอ่อนจู่ๆก็อยากจะชกหน้าหล่อๆของเซียวเหยาสักหมัดช่างเถอะไว้มีโอกาสค่อยอธิบายให้ชัดเจนแล้วกันนี่มันเจ้าคนทึ่มชัดๆเซียนกระบี่เซียวเหยาบ้าบออะไรกันเจ้าโง่ที่ไม่มีสัญชาตญาณเอาซะเลยส่วนเซิ่งถังหูจือก็นำอุปกรณ์ที่หนุ่มน้อยสดใส drop ออกมา มอบให้ผมผมหยิบชุดเซตสีม่วงระดับ B ไปส่วนของที่เหลือก็ให้เซิ่งถังเก็บไว้เวลาอัปเดตก็ใกล้เข้ามาแล้วผมกล่าวอำลาเซิ่งถังแล้วก็ออกจากเกมทันทีมองผมด้วยหางตาจนกระทั่งผมออกจากเกมไปแล้วเซียวเหยาถึงได้เช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาเพราะแสงแดดที่แยงตาบิดคอที่แข็งทื่อไปมาหันไปพูดกับหูจือว่าท่าทางแบบนี้เท่ไหมแล้วก็เดินจากไปคนเดียวไม่อยากจะพูดจาไร้สาระกับหัวหน้ากีฬาปัญญาอ่อนคนนี้อีกหลังจากคนของเซิ่งถังออกจากเกมไปแล้วโลลี่ตัวน้อยที่แบกดาบยักย้ายก็รีบร้อนวิ่งมาดูเห็นพื้นที่ว่างเปล่าก็ผิดหวัง มาช้าไปแล้ว ยังไม่ได้ถามเลยว่าพี่ซื่อเสินอยู่เมืองไหน ตื่นขึ้นมาจากแคปซูลล็อกอิน ผมรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แคปซูลล็อกอินราคาแพงมันดีอย่างนี้นี่เอง หลังจากล้างหน้าล้างตาเสร็จผมก็กินข้าวไปพลางเปิดดูฟอรัมไปพลาง ในตอนนี้ฟอรัมระเบิดไปแล้ว ส่วนผมที่เป็นจอมเวทคนนี้ก็ดังเป็นพลุแตก ชื่อซื่อเสิน ในตอนนี้ทั่วทั้งต้าสยา ก็เหมือนกับเปลวไฟที่ลุกลามทุ่งหญ้า แพร่กระจายไปทั่วทั้งเซิร์ฟเวอร์ด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ แต่ก็ดีเหมือนกัน ตอนนี้สร้างชื่อเสียงออกไปก่อน รออีกสองปีเมื่อเสินฉีสะท้อนโลกแห่งความเป็นจริง ตัวเองก็จะมีพลังในการเรียกร้องที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม จัดตั้งผู้เล่นให้ร่วมกันเตรียมพร้อมรับมือกับความลึกลับ รอจนถึงตอนเย็นที่การอัปเดตสิ้นสุดลง ผมก็รีบกลับไปยังหมู่บ้านมือใหม่ หมายเลขเก้าอย่างใจจดใจจ่อ หมู่บ้านมือใหม่หลังการอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปมาก สิ่งที่ดึงดูดความสนใจที่สุด ก็คือลำแสงที่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าตรงปากทางเข้าหมู่บ้าน ช่องทางเทเลต เมื่อผู้เล่นไปถึงเลเวลสิบระดับเหลือง ก็จะสามารถผ่านช่องทางเทเลตที่ปากทางเข้าหมู่บ้านมือใหม่ ไปยังเมืองต่างๆ เพื่อรับ quest เปลี่ยนอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเอง เปลี่ยนอาชีพสำเร็จถึงจะสามารถอัพเลเวลต่อไปได้ ในตอนนี้นอกจากหมู่บ้านมือใหม่หมายเลขเก้าแล้ว หมู่บ้านมือใหม่อื่นๆเลเวลเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเลเวลหกถึงเลเวลเจ็ดการเปิดใช้ช่องทาง teleport ล่วงหน้าทำให้หมู่บ้านมือใหม่หมายเลขเก้าเก้าล้ำไปข้างหน้าอีกครั้งผมตรวจสอบเนื้อหาการอัปเดตระบบ พบว่าระบบจัดอันดับเลเวลต่างๆเปิดใช้งานแล้ว ไม่ผิดคาด อันดับหนึ่งในกระดานจัดอันดับก็คือตัวเอง แต่ที่ทำให้ผมประหลาดใจก็คือ หมู่บ้านมือใหม่หมายเลขเก้านอกจากตัวเองกับเซียวเหยาแล้ว กลับไม่มีใครติด top สิบเลย แต่ว่า เทพสงครามหลิงเทียนอันดับสองกับเต้าเซิงอันดับห้าถือว่าเป็นคนคุ้นเคยของตัวเอง เทพสงครามหลิงเทียนในชาติที่แล้วก็ลึกลับยากอย่างถึง ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างกระทันหันกวาดล้างทุกสิ่ง ครองอันดับหนึ่งในกระดานจัดอันดับมาโดยตลอด จนกระทั่งเทพเจ้าปรากฏตัว ทุกคนถึงได้รู้ว่าเขาเป็นเทพสงครามที่ผู้บัญชาการสูงสุดของต้าสยา เคยฝึกฝนขึ้นมาเพื่อต่อต้านเทพเจ้า กองกำลังอินทรีเทพสงครามที่เขาบัญชาการก็มีระเบียบวินัยเคร่งครัด พลังการต่อสู้สูงมาก และยังเป็นหนึ่งในกำลังหลักของต้าสยา ในสงครามระหว่างประเทศกับสงครามเทพเจ้าในภายหลัง ส่วนเต้าเซิงก็คือหัวหน้าใหญ่ของกีฬาโจรที่เพิ่งถูกฆ่าจนเหลือเลเวลหนึ่งในหมู่บ้านมือใหม่หมายเลขเก้า เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย ในสายตาของเขามีแต่ผลประโยชน์ ชาติที่แล้วยิ่งกว่านั้นคือไปเป็นสุนัขรับใช้ของเทพเจ้า แต่ไม่นานก็ถูกเทพสงครามหลิงเทียนจัดการ ดูเหมือนว่าเส้นทางในชาตินี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเพราะการเกิดใหม่ของผม คนที่ควรจะปรากฏตัวในกระดานจัดอันดับก็ปรากฏตัวครบแล้ว ผมส่งข้อมูล quest อาชีพลับในความทรงจำให้กับเซียวเหยาและคนอื่นๆ แล้วก็เดินตรงไปยังส่วนในสุดของหมู่บ้านทันที แม้ว่าผมจะถึงระดับที่สามารถรับ quest เปลี่ยนอาชีพได้แล้ว แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะไป เพราะว่าในหมู่บ้านมือใหม่ ก็มี quest เปลี่ยนอาชีพ ที่เป็นอาชีพลับลึกลับซ่อนอยู่เช่นกัน ชาติที่แล้วไม่มีใครค้นพบ จนกระทั่งช่วงหลังถึงได้มีคนขุดคุ้ยออกมา แต่ตอนนั้นผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนอาชีพไปนานแล้ว ถึงแม้จะมีคนคำนวณออกมาว่านี่เป็นอาชีพระดับเทพ ก็ไม่มีใครสามารถไปทำได้สำเร็จ ผมอาศัยความทรงจำจากฟอรัมในชาติที่แล้ว ไม่นานก็มาถึงภูเขาสูงด้านหลังหมู่บ้าน ถึงหน้าประตูวัดเต๋าเดินเข้าไปในประตู นักพรตชุดเทากำลังนั่งสมาธิผมขาวใบหน้าอ่อนเยาว์ลมหายใจเข้าออกทรวงอกกระเพื่อมดูเหมือนจะสัมผัสได้ว่ามีคนมาถึงนักพรตค่อยๆลืมตาขึ้นในทันใดนั้นผมรู้สึกเหมือนตัวเองถูกมองทะลุปรุโปร่งในใจพลันตื่นตัวแขกผู้มีเกียรติมาเยือนสถานเล็กๆแห่งนี้อาตมาผิดไปแล้วที่ไม่ได้ต้อนรับนักพรตลุกขึ้นยืนโค้งคำนับให้ผมเล็กน้อยดวงตาทั้งสองข้างสว่างสวดุจดวงอาทิตย์จ้องมองผมเขม็งผมรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยจึงเอ่ยถามท่านนักพรตข้าพเจ้าต้องการรับ quest นักพรตชุดเทายิ้มเล็กน้อยแขกผู้มีเกียรติมีวาสนากับสำนักเต๋าของอาตมาหากมีสิ่งใดร้องขออาตมาย่อมยินดีช่วยเหลือแต่ทว่าอาตมามีข้อเรียกร้องอย่างหนึ่งไม่ทราบว่าแขกผู้มีเกียรติจะยอมรับได้หรือไม่ข้าพเจ้ายินดีผมรีบตอบ นักพรตชุดเทาเดินเข้ามาหาผมอุปกรณ์ที่แขกผู้มีเกียรติสวมใส่อยู่นั้นไม่ได้เป็นของหัวเสี้ยโบราณของเราหากต้องการรับ quest จะต้องมอบให้อาตมาเก็บรักษาไว้ก่อนแต่เมื่อทำ quest สำเร็จแล้วค่อยมารับคืนผมทราบเรื่องนี้อยู่แล้วจึงถอดอุปกรณ์ทั้งหมดออกมอบให้กับนักพรตชุดเทาโดยตรงแต่กลับไม่ได้สังเกตเห็นแววตาประหลาดที่ฉายแวบผ่านในดวงตาของนักพรตชุดเทาในเมื่อเป็นเช่นนี้แขกผู้มีเกียรติก็เตรียมตัวให้พร้อมอาตมาจะช่วยแขกผู้มีเกียรติสักหน่อยเจ้าอาวาสวัดเสียนอวินส่ง quest ให้ท่าน quest เปลี่ยนอาชีพลับผ่านหอเสวียนเทียนกรุณาตอบว่าจะรับหรือไม่ผมรับโดยไม่ลังเลนักพรตชุดเทาเห็นดังนั้นในดวงตาก็มีแสงสีทองวาบขึ้นชุดคลุมสีเทาขยับไหวโดยไม่มีลมพัดในมือมีแสงสีม่วงระยิบระยับท้องฟ้าก็พลันเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทในทันใดชี้เหมือนตุ้นจีอักษรเฉียนวิธีแห่งสวรรค์พร้อมกับเสียงตะคอกก้องยันสีม่วงในมือนักพรตกลายเป็นวงกลมขยายออกอย่างรวดเร็วครอบคลุมร่างผมไว้ทันทีพร้อมกับเสียงฟ้าร้องที่ดังสนั่นหวั่นไหวท่ามกลางแสงฟ้าแลบร่างของผมก็พลันหายวับไปวัดเต๋ากลับคืนสู่สภาพเดิมมองไปยังจุดที่ผมหายตัวไปมุมปากของนักพรตชุดเทากระตุกยิ้มเล็กน้อยจากนั้นแสงในดวงตาก็หายไปนักพรตกลายเป็นคนเฉื่อยชาอย่างมากไม่ต่างจาก เอ็น พี ซี ทั่วไปเลยแม้แต่น้อยส่วนผมในตอนนี้อยู่ท่ามกลางแสงสีประหลาดพิสดารจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นในสถานที่มืดมิดแห่งหนึ่งยินดีต้อนรับสู่หอเสวียนเทียนจู่ๆก็ปรากฏขึ้นในที่มืดแห่งหนึ่งยินดีต้อนรับสู่หอเสวียนเทียนขอให้ผู้เล่นหลบหลีกการโจมตีของ monster ภายในสิบนาทีปีนสู่ยอดหอเสวียนเทียนหากปีนถึงยอดภายในเวลาที่กำหนดภารกิจจะสำเร็จหากเกินเวลาหรือเสียชีวิตจะถูก reset และเริ่มใหม่เสียงของระบบดังขึ้นข้างหูผมฟังจบก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งสิบนาทีขึ้นสู่ยอดหอคอยสิบชั้นรู้สึกว่าภารกิจนี้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ก็อีกไม่นาน ผมก็จะรู้ว่ามันสิ้นหวังแค่ไหนในความมืดพลันมีเสียงคร่ำครวญดังขึ้นเป็นระยะวินาทีต่อมาในพื้นที่ที่มืดมิดแต่เดิมก็สว่างวาบไปด้วยดวงตาสัตว์ป่าที่ส่องแสงสีเขียวหนาแน่นดวงตาพร้อมกับสัตว์ป่าที่พุ่งเข้ามาผมเรียกพลังน้ำแข็งแห่งวันสิ้นโลกออกมาโดยไม่รู้ตัวแต่ก็นึกขึ้นได้ทันทีตอนที่เข้ามานักพรตชุดเทาได้ยึดเอาไปแล้วอุปกรณ์ทั้งหมดของตัวเองผมจนปัญญาทำได้เพียงใช้ skill ด้วยมือเปล่าแต่กลับพบว่าในร่างกายว่างเปล่าไม่สามารถสัมผัสถึงพลังเวทได้เลยแม้แต่น้อยเปิดหน้าต่างสถานะดูก็พบว่าว่างเปล่านี่มันบ้าอะไรกันผมหลบการโจมตีของสัตว์ป่าที่พุ่งเข้ามาอย่างทุลักทุเล ผมไม่เคยคิดเลยว่าภารกิจนี้มันจะโหดร้ายขนาดนี้นักเวทที่ไม่สามารถใช้ skill ได้แล้วจะเล่นบ้าอะไรได้ล่ะสัตว์ป่าตรงหน้ามีมากมายนับไม่ถ้วนไม่รู้ว่าพื้นที่ชั้นแรกนี้กว้างแค่ไหนอย่าว่าแต่จะขึ้นไปถึงยอดในสิบนาทีเลยต่อให้ใช้ skill ได้ผมจะผ่านชั้นแรกในสิบนาทีก็ยังยากเลยระหว่างที่กำลังคิดฟุ้งซ่านกรงเล็บแหลมคมฟาดเข้าใส่พลังชีวิตของผมลดลงไปห้าร้อยทันทีโชคดีที่ damage ไม่สูงมากพลังชีวิตสองล้านแต้มเพียงพอให้ผมทนได้นานแต่แล้วความเป็นจริงก็ตอกย้ำผมอีกครั้งเถาวัลย์เส้นหนึ่งพลันรั้งขาผมที่กำลังถอยหนีวินาทีต่อมากรงเล็บมากมายก็ทิ่มแทงเข้ามาตัวเลข damage ปรากฏขึ้นเป็นชุดเพียงครั้งเดียวพลังชีวิตของผมก็ลดฮวบไปหลายหมื่นเมื่อไม่มีคทาและค่าสถานะจากหน้าต่างผมก็เหมือนหงส์ที่ถูกถอนขนอยากจะบินก็บินไม่ได้ทำได้เพียงหลบหลีกไปเรื่อยๆพลังชีวิตก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนี่มันเป็นสถานการณ์ที่ถึงทางตันโดยสิ้นเชิงโชคดีที่ผมเป็นนักเวทสายแทงยังสามารถอาศัยความได้เปรียบเรื่องพลังชีวิตที่สูงเพื่อทนทานได้แต่ไม่ว่าผมจะพยายามแค่ไหนก็ยังไม่สามารถผ่านชั้นแรกไปได้เสียทีพอครบสิบนาทีพื้นที่โดยรอบก็จะ reset อีกครั้งแล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับการไล่ล่าของ monster อีกครั้งผมก็เคยคิดที่จะออกจากเกมไปพักผ่อนแล้วก็ค้นหาวิธีผ่านหอเสวียนเทียนไปด้วยแต่ผมกลับพบว่าตัวเองไม่สามารถออกจากเกมได้เลยนี่คือสถานที่ที่สิ้นหวังเป็นสถานที่สิ้นหวังที่หาได้ยากในเกมเสินฉีหากไม่สามารถผ่านได้ก็ไม่สามารถออกไปได้เป็นสถานที่ที่แม้แต่จะกลับไปยังโลกแห่งความเป็นจริงก็ทำไม่ได้ผมขนหัวลุกซู่ทันทีหากเลือกได้ผมจะไม่มารับภารกิจนี้เด็ดขาดเวลาผ่านไปครึ่งวันอย่างเงียบงันตอนนี้ดวงตาของผมแดงก่ำศีรษะมึนตึบแต่ยกเว้นการไล่ล่าที่ไม่สิ้นสุดก็ไม่พบเบาะแสอะไรเลยเป็นไปไม่ได้ต้องมีวิธีผ่านไปได้แน่นอนจุดสำคัญในการผ่านคืออะไรกันแน่ผมหลบ monster ไปพลางคิดไปพลางรอบกายมีเพียงเสียงคำรามของ monster กับลมหายใจของผมในการหลบหลีกและ reset ซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมค่อยๆสำรวจพื้นที่ตรงหน้าจนกระจ่างนี่คือพื้นที่วงกลมปิดทึบที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึงร้อยเมตรนอกจากการหลบ monster และเริ่มต้นใหม่ก็ไม่มีเบาะแสหรือหนทางใดๆเลยในสถานการณ์คับขันสมองของผมกลับยิ่งแจ่มชัดขึ้นราวกับว่ามีบางอย่างที่ผมมองข้ามไปกุญแจสำคัญในการคลี่คลายสถานการณ์อยู่ที่ไหนเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าแต่ผมก็ยังคงหาวิธีคลี่คลายสถานการณ์ไม่ได้สามวันสามคืนที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนผมแทบจะทนไม่ไหวแล้วปัญหามันอยู่ที่ไหนกันแน่ความหมายของภารกิจนี้คืออะไรกันแน่ทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาในหัวของผมความมืดทำให้มองไม่เห็นอะไรเลยถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีแสงสว่างความมืดและแสงสว่างล้วนเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งการเปลี่ยนอาชีพคือการเปลี่ยนจากไม่มีคุณสมบัติไปสู่อาชีพที่มีคุณสมบัติหลบ monster และมองหาทางผ่านดวงตาผมพลันสว่างวาบตั้งแต่แรกผมถูกคำใบ้ของภารกิจทำให้เข้าใจผิดภารกิจให้หลบ monster และมองหาทางผ่านแต่เมื่อถอยไม่ได้หลบไม่พ้นถ้าอย่างนั้นก็มีเพียงต้องฆ่าพวกมันให้หมดทางผ่านถึงจะปรากฏและอาวุธแรกเริ่มของมนุษย์ก็คือหมัด monster เกิดใหม่อีกครั้งผมไม่หลบอีกต่อไป แต่กลับพุ่งเข้าใส่มอนสเตอร์ตรงหน้าในความมืดผมไม่สนใจหน้าต่างสถานะที่ว่างเปล่าอีกแล้วหรืออาวุธที่หายไปผมลงมือสู้กับมอนสเตอร์อย่างดุเดือดอาศัยประสบการณ์จากชาติที่แล้วผมแลกเลือดกับมอนสเตอร์ตรงหน้าอย่างต่อเนื่องแม้ว่าหน้าต่างสถานะจะหายไปแต่พลังชีวิตและเลเวลของผมยังคงอยู่พลังโจมตีพื้นฐานสิบห้าแต้มก็ยังอยู่ผมยื่นมือไปจับมอนสเตอร์ตัวหนึ่งแล้วทุบตีมันอย่างเอาเป็นเอาตายในที่สุดหมาป่าตรงหน้าก็ร้องโหยหวนแล้วหายไปและข้างหูผมก็ได้ยินเสียงของระบบยินดีด้วยผู้เล่นซื่อเสริญเข้าใจคุณสมบัติความมืดความคืบหน้าการเข้าใจ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง สีหน้าผมพลันเปลี่ยนไปหลายวันมานี้ในที่สุดเนื้อเรื่องก็มีการพัฒนาที่แตกต่างออกไปผมมั่นใจขึ้นมาทันทีรู้ว่าตัวเองพบกุญแจสำคัญในการคลี่คลายสถานการณ์แล้วโดยไม่ลังเลผมก็พุ่งเข้าใส่มอนสเตอร์ตัวต่อไปอีกครั้งเมื่อเวลาผ่านไปถึงสิบนาทีผมก็กลับมายังจุดเริ่มต้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ผมสังเกตเห็นสิ่งที่แตกต่างออกไปบนหน้าต่างสถานะความคืบหน้าการเข้าใจคุณสมบัติความมืด ศูนย์จุดศูนย์สาม ไม่ได้ถูกรีเซ็ตไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ผมจมดิ่งอยู่กับการต่อสู้อย่างต่อเนื่องเมื่อเวลาผ่านไปผมรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังของผมแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจากตอนแรกที่ต้องสู้แบบแลกเลือดจนตอนนี้สามารถฆ่าหมาป่าได้อย่างง่ายดายความคืบหน้าการเข้าใจคุณสมบัติความมืดก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นในที่สุดท่ามกลางการรีเซ็ตอย่างต่อเนื่องคุณสมบัติความมืดของผมก็ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดและเมื่อฉากตรงหน้าเปลี่ยนไปพื้นที่ที่ผมอยู่ตอนนี้กลับเป็นโลกที่สว่างไสวเจิดจ้าผมเห็นสิ่งมีชีวิตเขาเดียวที่มีแสงสว่างเล็กๆระยิบระยับอยู่บนตัวกำลังจ้องมองผมเขม็งผมเข้าใจแล้วชั้นแรกคือคุณสมบัติความมืดชั้นนี้คือคุณสมบัติแสงสว่างทั้งหมดสิบชั้นสิบคุณสมบัติขอเพียงได้รับคุณสมบัติทั้งสิบอย่างผมก็จะสามารถทำภารกิจเปลี่ยนอาชีพครั้งนี้ให้สำเร็จได้ผมยิ้มออกมาแล้วพุ่งเข้าไปอีกครั้งไม่รู้ว่าเป็นภาพลวงตาหรือเปล่าดูเหมือนว่าหลังจากเข้าใจคุณสมบัติความมืดแล้วการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตคุณสมบัติแสงสว่างเหล่านี้รู้สึกง่ายดายเป็นพิเศษยินดีด้วยผู้เล่น ซื่อเสริญเข้าใจคุณสมบัติแสงสว่างความคืบหน้าการเข้าใจ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทุกครั้งที่ฆ่ามอนสเตอร์คุณสมบัติที่สอดคล้องกันหนึ่งตัวก็จะเข้าใจความคืบหน้าคุณสมบัติ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง แต้มนั่นก็คือแต่ละคุณสมบัติจะต้องฆ่ามอนสเตอร์ถึง หนึ่งแสน ตัวและถึงแม้จะมองไม่เห็นหน้าต่างสถานะแต่ผมก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าผลของพรสวรรค์ระดับเทพยังคงดำเนินต่อไปยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ผมก็ยิ่งใช้เวลาในการฆ่ามอนสเตอร์น้อยลงเท่านั้นเมื่อรู้วิธีผ่านแล้วต่อไปก็คือการฟาร์มมอนสเตอร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าผมไม่เหมือนนักเวทอีกต่อไปแล้วแต่เหมือนนักสู้มากกว่าความรู้สึกที่หมัดปะทะเนื้อทำให้ผมลืมตัวตนตรงหน้ามีเพียงการล่าอย่างต่อเนื่องความเร็วของผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากตอนแรกที่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการผ่านหนึ่งชั้นจนเหลือเพียงสิบนาทีในการผ่านหนึ่งชั้นคุณสมบัติที่เข้าใจก็มีมากขึ้นเรื่อยๆความมืดแสงสว่างแบ่งเป็นทองไม้น้ำไฟ ดิน เมื่อความเข้าใจคุณสมบัติดินถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งพื้นที่ก็สั่นสะเทือนอย่างกระทันหัน จากนั้นเสียงของระบบก็ดังขึ้น เนื่องจากเกิดข้อผิดพลาดที่ไม่ทราบสาเหตุ ไม่สามารถไปยังชั้นภูมิประเทศของหอเสวียนเทียนได้ ภารกิจมีการเปลี่ยนแปลง ขอให้ผู้เล่นขึ้นสู่ยอดหอเสวียนเทียนชั้นที่เก้าภายในสิบนาที ผมยังไม่ทันได้ตั้งตัว ก็มาถึงพื้นที่คุณสมบัติความมืดตอนเริ่มต้น และการผ่านเก้าชั้นภายในสิบนาที สำหรับผมที่เข้าใจคุณสมบัติทั้งเก้าอย่างแล้วฆ่ามอนสเตอร์ไปแล้วกว่าหนึ่งล้านตัว และได้รับค่าสถานะมหาศาล ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ยินดีด้วยผู้เล่นซื่อเสรินทำภารกิจสำเร็จ ผ่านหอเสวียนเทียน รางวัลม้วนคัมภีร์เปลี่ยนอาชีพลับระดับเทพ ผมทั้งตัวใกล้จะพังทลายเต็มที แต่จิตใจกลับตื่นตัวอย่างมาก ภารกิจนี้ใช้เวลาของผมไปมากเกินไป กับพลังงาน โชคดีที่ทุกอย่างจบลงแล้ว เมื่อภาพเปลี่ยนไป ผมก็กลับมายังวัดเต๋าที่ทรุดโทรมอีกครั้ง ได้พบกับนักพรตชุดเทาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมสังเกตเห็นความผิดปกติได้อย่างเฉียบคม นักพรตชุดเทาคนนี้มีแววตาเหม่อลอย แตกต่างจากนักพรตชุดเทาที่ผมเจอในตอนแรก โดยสิ้นเชิง ราวกับไร้วิญญาณ ยินดีด้วยสหายเต๋าที่ทำภารกิจสำเร็จ นักพรตชุดเทาพูดพลางคืนอาวุธและอุปกรณ์ให้ผม แล้วก็นั่งขัดสมาธิอีกครั้ง โดยไม่สนใจผม ในขณะเดียวกันในกระเป๋าของผม ก็ปรากฏม้วนคัมภีร์เปลี่ยนอาชีพ ที่ส่องแสงสีดำทมิฬ สีหน้าผมสดใสขึ้น ผมหยิบม้วนคัมภีร์เปลี่ยนอาชีพขึ้นมาเปิดทันที ผู้เล่นซื่อเสรินเปิดม้วนคัมภีร์เปลี่ยนอาชีพลับระดับเทพ กรุณาเลือก มหาธาตุจารย์ อาชีพพิเศษหนึ่งเดียวอาชีพนักเวทระดับเทพ สามารถสลับใช้ทักษะของธาตุคุณสมบัติต่างๆได้ตามต้องการ มหาธาตุจารย์ในชาติที่แล้ว ได้ชื่อว่าเป็นอาชีพเปลี่ยนคลาสที่แข็งแกร่งที่สุดของสายเวท สามารถเรียนรู้ทักษะได้ทุกคุณสมบัติ ตามคุณสมบัติทั้งเก้าที่ผมเข้าใจ เกรงว่าคงจะสามารถสลับใช้คุณสมบัติทั้งเก้าได้ตามต้องการ ชั่วขณะหนึ่งผมรู้สึกหวั่นไหว จากนั้นก็มองไปที่คำแนะนำที่สองปรมาจารย์เสวียนเทียน อาชีพพิเศษหนึ่งเดียว อาชีพนักเวทระดับเทพ ผู้ทรงพลังในอารยธรรมหัวเซี่ยโบราณ อย่างรู้หยินหยางตัดสินชะตา ใช้ยัน เพื่อรับพลังคุณสมบัติที่แข็งแกร่งสอดคล้องกัน ปรมาจารย์เสวียนเทียนอารยธรรมหัวเซี่ยโบราณ ผมรู้สึกขึ้นมาทันทีว่าเป็นอาชีพสายตรงของหัวเซี่ย เป็นอาชีพที่แทบจะมองไม่เห็นในโลกของเสินฉี โลกของเสินฉีเกือบทั้งหมดเป็นอาชีพแบบตะวันตก อาชีพและตำนานต่างๆของหัวเซี่ย ราวกับไม่มีอยู่ในเสินฉีเลย ผมตัดสินใจทันที ในฐานะที่เป็นลูกหลานต้าเซีย แน่นอนว่าต้องเลือกอาชีพของหัวเซี่ยโบราณ ยิ่งไปกว่านั้นสัญชาตญาณของผมบอกว่า การดำรงอยู่ของหัวเซี่ยโบราณในเสินฉี จะต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ขาดตอนไป ยินดีด้วยผู้เล่นซื่อเสิน เปลี่ยนอาชีพเป็นปรมาจารย์เสวียนเทียนสำเร็จ ผมเลือกเสร็จสิ้น พลังที่ลึกลับซับซ้อนก็พลันแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เนื่องจากผู้เล่นซื่อเสิน การเปลี่ยนแปลงอาชีพส่งผลให้ ทักษะและอุปกรณ์ได้รับการอัปเดตพร้อมกัน ประกายไฟลามทุ่งเปลี่ยนเป็นอักษรหลี เพลิงสุริยันแผดเผา ใช้มานาสิบแต้มวาดอักษรยันหลีหนึ่งแผ่น แฝงด้วยคุณสมบัติไฟอันทรงพลัง ก่อเกิดเป็นลำแสงความร้อนสูง สร้างความเสียหายจากการระเบิด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูตรงหน้า และสร้างความเสียหายจากการเผาไหม้ต่อเนื่องสิบวินาที ฝนโปรยทั่วฟ้าเปลี่ยนเป็นอักษรขัน ธาราสวนกระแส ใช้มานาสิบแต้มวาดอักษรยันต์คันหนึ่งแผ่นแฝงด้วยคุณสมบัติน้ำอันทรงพลังก่อเกิดเป็นธารน้ำแข็งเยือกเย็นสร้างความเสียหายเยือกแข็ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูตรงหน้าและส่งผลให้แข็งตัวนานสิบวินาทีพลังน้ำแข็งแห่งวันสิ้นโลกเปลี่ยนเป็นเบญจธาตุคุณสมบัติเซตเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มองดูทักษะและอุปกรณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าทึ่งเนื่องจากการเปลี่ยนอาชีพสำเร็จผมสงบสติอารมณ์ไม่ได้เป็นเวลานานจากนั้นสีหน้าก็ลิงโลดดีใจจนเกินบรรยายไม่คิดว่าอาชีพสายตรงของหัวเสี้ยโบราณจะมอบพลังเสริมให้ผมได้มากขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของทักษะเพียงแค่การเพิ่มขึ้นของคุณสมบัติอุปกรณ์ก็มอบพลังเสริมให้ผมจนน่าเหลือเชื่อรวมกับการฆ่ามอนสเตอร์ในภารกิจทั้งเก้าชั้นจำนวนกว่า เก้าแสน ตัวนั้นผม ก็มีค่าสถานะที่พุ่งสูงขึ้นไปสู่ตัวเลขที่น่าสะพรึงกลัวอีกครั้งพลังชีวิตจากเดิม สองจุดแปดหนึ่ง ล้านเพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดสอง ล้านพลังเวทจากเดิม สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ แต้มเพิ่มขึ้นเป็น แปดพันแปดร้อยหกสิบสี่ แต้มที่น่าสะพรึงกลัวมานาจากเดิม สองร้อยสี่สิบ แต้มเพิ่มขึ้นเป็น เก้าร้อยสี่สิบแปด แต้มการเลือกปรมาจารย์เสวียนเทียนนั้นถูกต้องจริงๆวินาทีต่อมารายชื่อผู้ติดต่อของผมก็มีข้อความดังขึ้นเป็นชุดพอเปิดดูสีหน้าผมก็พลันเคร่งเครียดท่านเทพซื่อเสินช่วยด้วยกิลโจรไล่ล่าศาลามู่หลานของเราอยู่ถ้าท่านเห็นรีบไปที่เมืองเทียนฝ่าแคว้นฉีลินด่วนพี่ซื่อเสินช่วยด้วยข้อความสุดท้ายมาจากจีจีฟูจีในขณะนี้นอกประตูเทเลตของเมืองเทียนฝ่าแคว้นฉีหลินสมาชิกกิลโจรหลายสิบคนกำลังตรวจสอบผู้คนที่เข้าออกประตูเทเลตอย่างต่อเนื่องเห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะบินขึ้นไปเมื่อได้ยินหลายคนพูดเช่นนี้ซูเฉียนเฉียนก็ตกใจเช่นกันระดับพลังปราณสีม่วงของนางไม่มีปัญหาแต่ถ้าอีกสี่คนไม่สามารถขึ้นไปถึงยอดได้แล้วจะรับการสืบทอดได้อย่างไรไม่ต้องกังวลตราบใดที่กุญแจแห่งการสืบทอดอยู่ในมือเขาสามารถพาพวกเราขึ้นไปได้ตอนนี้ท่านเอ่ยปากพูดขณะพูดท่านก็แบมือขวาออกก็เห็นว่ากุญแจดอกก่อนหน้านั้นวางอยู่บนฝ่ามือของท่านอีกหลายคนก้มลงมองถึงได้พบว่ากุญแจของพวกเขาก็กลับมาอยู่ในมือแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แบบนี้ก็ได้เหรอหลายคนพลันเปลี่ยนจากความกังวลเป็นความดีใจรีบขอบคุณท่านขอบคุณศิษย์พี่ไม่ต้องเกรงใจกับข้าทุกคนรีบใช้เวลารับการสืบทอดโดยเร็วเถอะท่านโบกมือแล้วพูดด้วยรอยยิ้มใช่ใช่รีบใช้เวลาทุกคนพยักหน้าทันทีอาศัยพลังของกุญแจแห่งการสืบทอดไม่นานก็ต่างคนต่างมุ่งหน้าไปยังยอดเขาแห่งการสืบทอดแห่งหนึ่งท่านเลือกยอดเขาแห่งไม้ที่มียักษ์ย้ายไม้โบราณซูเฉียนเฉียนเลือกยอดเขาแห่งทองที่มีดาบคมกริบอาหูเลือกยอดเขาแห่งดินที่มั่นคงหนาแน่นลูปอเลือกยอดเขาแห่งน้ำที่มีคลื่นสีครามซัดสาดเจียเจียเลือกยอดเขาแห่งไฟที่ร้อนแรงดุเดือดในพริบตาท่านก็มาถึงยอดเขาแห่งไม้ใช้พลังจิตสำรวจก็พบแก่นแท้แห่งการสืบทอดผลไม้สีเขียวมรกตราวกับสมบัติล้ำค่าที่สุดในโลกอันที่จริงแล้วนี่คือสิ่งที่ควบแน่นจากแก่นแท้แห่งไม้พันปีการสืบทอดนี้ไม่เพียงแต่แฝงไว้ด้วยแก่นแท้แห่งไม้ที่ยากจะจินตนาการภายใต้การสำรวจด้วยพลังจิตของท่านในแก่นแท้ ยังซ่อนเร้นความลึกซึ้งแห่งไม้ที่ลึกลับซับซ้อน ถูกต้องความลึกซึ้งแห่งไม้ ตามหลักแล้ว เป็นพลังที่ผู้มีบารมีระดับสร้างสรรค์เท่านั้น จึงจะสามารถควบคุมได้ ในดวงตาของท่านอดไม่ได้ที่จะฉายแววทึ่ง แดนลับเบญจธาตุนี้ช่างไม่ธรรมดา จริงๆ เพียงแค่หลอมรวมการสืบทอดแห่งไม้นี้อย่างสมบูรณ์ ก็จะสามารถควบคุมความลึกซึ้งแห่งไม้นี้ได้อย่างง่ายดาย พูดอีกอย่างก็คือ หลังจากดูดซับการสืบทอดนี้อย่างสมบูรณ์แล้ว ในอนาคตย่อมสามารถกลายเป็นผู้มีบารมีระดับสร้างสรรค์ได้อย่างแน่นอน ยอดเขาแห่งไม้เป็นเช่นนี้ ยอดเขาแห่งการสืบทอดอีกสี่แห่ง ก็น่าจะเป็นเช่นเดียวกัน ดังนั้นการสืบทอดของแดนลับเบญจธาตุนี้ ก็หมายความว่าสามารถสร้างผู้มีบารมีระดับสร้างสรรค์ได้ถึงห้าคน ตอนนี้ท่านถึงได้เข้าใจอย่างแท้จริงว่า ผู้มีบารมีระดับสร้างสรรค์ห้าคน และยังสามารถสร้างได้ห้าคนทุกๆพันปี เมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งล่อใจอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ ถามว่ามีอำนาจใดบ้างที่จะไม่หวั่นไหว